เปิดโฉมเพื่อนแท้ แมทภีรนีย์ คนแบบนี้หายาก รักษาไว้ดีๆ ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับแมทภีรนีย์คงไทย ที่เปิดตัวแฟนหนุ่มเฟรมในวันถูกขอแต่งงาน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับเพื่อนรักของเธอ แต้วณฐพร ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพคู่กับสาวแมท พร้อมแคปชั่นระบุว่า My Matt ท่ามกลางแฟนคลับคอมเมนต์ชมมิตรภาพที่สวยงามของทั้งคู่ อาทิ แต้วคือเพื่อนแท้ของแมท จะอยู่ด้วยกันทั้งยามทุกข์และสุข แต้วคือเพื่อนที่จริงใจและรักแมทมากๆ แมทและแต้วต่างโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นเพื่อนกัน ทั้งยามทุกข์และยามสุขของแมทแต้วจะมีกันคอย support อยู่เสมอ เพื่อนแท้คือเพื่อนที่อยู่เคียงข้างกัน ทั้งยามทุกข์ยามสุข คอยซับน้ำตา คอยเป็นกำลังใจ คอยเตือนสติ ปรับทัศนคติ และทำทุกวันให้ดีขึ้น เป็นที่รักของทุกคน แต้วเป็นเพื่อนที่น่ารักของทุกคน เป็นคนจิตใจดี น่ารัก เป็นต้น